สองคน เออพาลูก
ถนอมแล้วได้นิทานให้เรา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพาลูกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพาลูกหาปูหาปลามาสู่ลูกกิน
หาเรื่องนิทานมาอ่าน ข่อย บ่มีหัวจำเลย
ฝนตกห่ำก็เอาอันแนวกั้งให้ลูกฮักลูกหลาย
ว่า
บัดนี้หลายปีมาลูกก็ได้ห้าปีหกปี ลูกสองคนบัดนี้ก็เลยว่า
กินกินกิน
อันไปเล่นสาวมักสาวว่าเขาซาว่าสาวทองดำผู้งาม ผู้งามแล้วก็เลยไปเบิ่งไปเบิ่งโอ้ก็มักหลายก็มาไปเล่นแล้วก็มาหาลูกก็มานอนนำลูก บัดนี้มื้อสุดท้ายก็เลยไปหานางทองดำอีกนางทองดำก็เลยว่า คันเจ้าสิเอาข้อยนั่นเจ้าก็มีลูกคันเจ้าสิเอาข้อยอีหลีให้เจ้าไปฆ่าลูกเจ้าซะก่อนเด้อฆ่าลูกแล้วเราก็สิได้อยู่นำกันพะนะนางทองดำบอก
แม่เพิ่น
พ่อหม้ายน่ะ บัดนี้พ่อหม้ายก็เลยว่า เออตกลงสิไปฆ่าลูกก็สิ บ่ฆ่าญ้อนคมมีดคมหอกดอกสิให้ขี้ดินฆ่าพะนะว่าให้แผ่นดินฆ่าลูกพะนะ ตื่นขึ้นมาก็เลยพาลูกเข้าป่า เข้าป่าว่าสิไปหาหมากไม้หมากหยังหมากหว้าหมากหยังชวนลูกไป
ถนอมแล้ว
อืมไปฮอดโคกแล้วก็เลยไปก้นขุม
อยู่ได้
ก้นขุมลงเลิกเลิกกะว่าสิท่วมหัวพู้นล่ะ ก็เลยบอกลูกลงลงยังเบิ่งกันน่ะล่ะพะนะว่า
อ่า
น้องผู้น้อยก็ลงผู้ใหญ่ก็ลง พอตั้งแต่ลงไปแล้ว ลงไปแล้วอั่นพ่อก็เลยว่า เห็นสิฆ่าก็ ย้านบาปก็เลยบ่ฆ่าลูกก็เลยกวดขี้ดินลงถม ขี้ดินเข้าตาน้อง
เฮ็ดซั่น
ขี้ดินเข้าตาน้องก็นบมือบอกพ่อว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดว่าซั้น พ่อก็ขุดลงขุดลงขุดลงพอตั้งแต่ลูกตายแล้วก็เลยฟ้าวไปหาสาวทองดำ
มันมักหลาย
หาสาว หาสาวทองดำว่าข้อยฆ่าลูกตายแล้วพะนะมาแต่งงานกันบัดนี้ว่าจั่งซี้พะนะ นางทองดำก็สะดุ้งหั้นตั่ว ป๊าดลูกในอกแท้แท้มันก็กล้าฆ่าพะนะประสาหยังกว่าข้อยน่ะเป็นผู้อื่นพะนะมันสิบ่เอาข้อยตายซุมื้อบ่ว่าจั่งซี้พะนะนางทองดำก็เลยว่า
ก็บ่เอาแล้วบาดนี้
ข้อยบ่เอาเจ้าแล้วพะนะ พ่อหม้ายได้ยินจั่งซั้นพ่อหม้ายร้องไห้แล่นไปเข้าโคกไปกวดลูก กวดลูกขึ้นมาลูกก็ยังอุ่นอุ่นอยู่ลูกก็บ่ฟื้นคืนมา
ก็บ่ฟื้นแล้วเนาะ
<laughs> พ่อหม้ายก็ลูกก็ตาย เมียก็บ่ได้พ่อหม้ายก็เป็นบ้าป่วงไปทั่วหั้นตั่วพ่อหม้ายเขาก็เลยว่าพ่อหม้ายใจทราม อือ เอาล่ะจบส่ำนี้